เมืองพระเจ้าฝาง ดอยอ่างขางสูงซ้อน น้ำพุร้อนเย็นลือเลื่อง เมืองเกษตรกรรม แหล่งวัฒนธรรมล้านนา ล้ำเลอค่าน้ำมันดิบ
ครับ สวัสดีครับกับผมนายภาคินพันธุพิน เกษตรกรต้นแบบสพก.ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ท่องเที่ยวเชิงเกษตรตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สพก.เป็นของชุมชนที่เป็นแหล่งสร้างสรรค์นวัตกรรม บ่มเพาะเกษตรกร และให้บริการด้านการเกษตร เพื่อยกระดับเกษตรกรสู่ผู้ประกอบการและชุมชนเกษตรกร สู่ความยั่งยืน
ตอนนี้เราอยู่ที่สพก.แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง ตรงนี้เป็นฐานเรียนรู้การปลูกทุเรียนคุณภาพ ซึ่งพื้นที่ที่ปลูกไว้ อยู่ประมาณ 20 ไร่นะฮะ เริ่มปลูกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ให้ผลผลิตตั้งแต่ปี 2564 ซึ่ง 4 ปีให้ผลผลิตนะฮะ เริ่มให้ผลผลิตมา การปลูกทุเรียนที่นี่ก็จะมีพันธุ์หมอนทอง เป็นส่วนใหญ่ และมีพันธุ์มูซันคิง อีกบ้างเพื่อเป็นการทดลองประมาณสัก100 ต้นนะฮะ ซึ่งในพื้นที่ 20 ไร่ตรงนี้เราปลูก ระยะการปลูกก็คือประมาณ 8x8 ซึ่งผลผลิต จะมีจำนวนนะฮะ ประมาณ500 กว่าต้น ครับในเรื่องการปลูกทุเรียน ก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างหนึ่งก็การปลูกทุเรียนก็จะมีการยกโคกนะฮะเสร็จเรียบร้อยของผมก็เป็นการทดลองอีก อย่างหนึ่งคือเป็นการเสริมรากนะฮะ ไว้อยู่ประมาณ 3-4 รากเพื่อให้หนึ่ง เพื่อให้พยุงลำต้นให้มันแข็งแรงสองก็เพื่อให้ เพิ่มในการหาอาหาร ในส่วนตรงนี้ลำต้น จะการเติบโตหรือการเจริญเติบโตเนี่ย จะแข็งแรงแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของต้นนะฮะดูตรงนี้ครับเขย่า ไม่ไหวเลยเนาะไม่ไหวเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นการปลูกทีแรกก็ปลูกต้น พันธุ์พื้นเมืองก่อนเสร็จเรียบร้อยก็มาเสริมรากแล้วก็มาเสียบยอดเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ทุเรียนที่เราปลูกมามีคุณภาพเรื่องของ การเจริญเติบโต ครับเนื่องจากปัจจุบันสภาพอากาศ ของ ทางเหนือเรามีปัญหาในเรื่องของ อากาศร้อนซึ่งอุณหภูมิเนี่ยจะสูง ไปแตะประมาณ 40 องศา ซึ่งจะทำให้ ทุเรียนของเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการร่วงนะฮะ ทีนี้กำลังทางเกษตรกรหรือว่าทางผมเองเนี่ยก็พยายามจะปรับเปลี่ยนนะฮะเรื่องของการทำดอก ทุกครั้งเนี่ยเราทำดอกรุ่นเดียว แต่ดอกรุ่นเดียวเนี่ยมีปัญหาถ้าว่า เจออากาศร้อน ก็ตอนบานออกมาเป็นหางแย้ก็จะร่วงไปหมดนะฮะเลยหันมาว่าเราจะต้องทำดอกให้มันมีหลายรุ่น ถ้ารุ่นนี้ไม่ได้ก็จะได้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็หลังจากที่เราทำก็เห็นผลสำเร็จนะฮะในรุ่นแรก รุ่นที่สองก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะ มันจะมี 2-3 รุ่นต่อต้นหนึ่ง ถ้าสมมติว่ารุ่นนี้ อากาศไม่เหมาะสม มันร่วงลงไป เราก็ยังมีรุ่นหนึ่งที่พอจะให้เราได้ผลผลิต ซึ่งถ้าว่าปีนี้เราทำดอกรุ่นเดียว เกิดว่าอากาศหรือธรรมชาติ มีปัญหาอากาศร้อน ลูกเห็บอะไรมา ก็จะทำให้รุ่นนี้เสียไปหมด แล้วเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ผลผลิต ก็เลยทำดอกใหม่รุ่นหนึ่ง ซึ่งมี 2-3 รุ่นในต้นเดียว ถ้าขาดเสียรุ่นหนึ่งก็อาจจะได้รุ่นหนึ่ง ก็จะทำให้เกษตรกรเอาตัวเองรอดได้เงินได้ผลผลิตในรอบปีครับผม ครับวิธีการทำดอกให้มีหลายรุ่นก็คือหนึ่งการต้องทำต้นให้พร้อมนะฮะทำต้นให้พร้อมก่อน ทำต้นก็คือบำรุงต้นให้สมบูรณ์ก่อนที่จะมีดอก ของเราเนี่ยดอกของเราจะ เริ่มตั้งแต่เดือน กุมภานะฮะกุมภามีนาเมษาก็ยังเดือนนี้ช่วงนี้เดือนเมษาก็ยังมีดอกอีกรุ่นหนึ่งครับแต่เริ่มต้นรุ่นแรกของเราอะที่ว่ามีลูกก็จะ เป็นรุ่นของเดือนมีนาต้นมีนา ขนาดนี้ก็ในนี้จะเป็นรุ่นของเมษาละครับกำลังบาน ก็ในส่วนการทำดอกก็หนึ่ง ก็ การทำต้นให้สมบูรณ์สอง ก็การใช้สารนะฮะใช้สารแบคโค ฉีด โดยใช้ ตามสัดส่วนที่พอเหมาะนะฮะตรงนี้การใช้สารถ้าใช้เยอะเกินไปก็จะทำให้ต้นเรามีปัญหาในเรื่องของการไม่เจริญเติบโตก็จะมีปัญหาในเรื่องของการออกดอกออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ไม่สมบูรณ์อีก ก็ใช้ให้มันเหมาะสมนะฮะก็เลยใช้สารส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือการปรับ CN ratio ให้ดีนะฮะปรับโครงสร้างของต้นให้ได้นะฮะให้มันเหมาะสมกับการทำดอกนอกฤดูครับผม การจะทำทุเรียนให้ประสบความสำเร็จนั้น ในสภาวะแวดล้อมซึ่งเปลี่ยนแปลงไป ในขณะนี้เกษตรกรจะต้องนำเทคโนโลยี ประสบการณ์ ในการทำทุเรียนให้ติดดอกออกผลหลาย ๆ รุ่น จึงจะสามารถ อยู่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งการทำทุเรียนจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอด และไม่มีวันสิ้นสุดครับ
ทุเรียนสายน้ำแร่ปลูกน้ำร้อนอำเภอฝาง เย้